สวัสดีค่ะ หลังจากหลับไปแล้วหนึ่งตื่น เล่นน้ำมาเมื่อเช้านี้ว่ายน้ำและตรงตรงที่สระว่ายน้ำมันจะมีเหมือนโบกกุชชี่อ่ะมันพ่นเอวพ่นขาพ่นแขนเมื่อยไปทั้งตัว ตอนแรกจะไปกินอาหารที่ร้านปูเป็นเล่นน้ำกันเล่นน้ำต๊อบแต้มต๊อบแต้มแต้มเต้เขาก็เล่นพี่ตั้มเขาก็เล่น เล่นไปเล่นมาว่ายไปว่ายมาพอมานอนตื่นหนึ่งก่อนว่านอนตื่นแล้วก็จะไปกินอาหารทะเลที่ร้านปูเป็นอยู่ริมชาย ชายหาดทะเลเขานั่นแหละทะเลหาดจอมเทียน นอนไปนอนมาไม่ไหวตื่นไม่ไหวก็เลยให้เต้กระตั้มก็เป็นคนไปซื้อ อาหาร ที่ร้านปูเป็นนั่นแหละแต่ก็บอกว่าคนเยอะ คนเยอะมากร้อนมากโอ้โหดีนะเราไม่ไป ฝนก็ตกแน่ฝนครึงครึงคานฝนตกด้วย พอฝนตกเสร็จแดดออกเปรี้ยงเลยเนี่ย พอลูกไปซื้อกับข้าวมาเสร็จก็มาก็มี มีมีอะไรอะมีต้มยำ มีมีต้มยำทะเล และมีผัด ผัดพริกเกลือผัดพริกเกลือ ผัดปูนิ่มพริกเกลืออาผัดพริกเกลือกันติดคอในชอบจังพี่ตั้มอะอะไรก็ พริกเกลืออะไรก็พริกเกลือแล้วกลับไปกินข้าวกับเกลือ แล้วก็มี ปูผัดผงกะหรี่ นี่พริกสุดอีนี่นะโหเห็นแล้วกินข้าวไม่ลงเลยขอโทษทีนะคะ อะไรอ่ะปลาหมึกดำก็น่ะดูดิดูดิไป แล้วก็ไอ้นี่ใส่ใส่ข้าวผัดปูมา เนี่ยกล่องข้าวผัดปูเขาเนี่ยมันก็กล่องก็สวยแพ็กเกจก็สวยแพ็กเกจก็สวยเนี่ย ใส่ข้าวผัดนะข้าวผัดปูปูเป็นก็มีแค่นี้แหละขี้เกียจไปคนเยอะ แต่อันนี้แตงกวาแตงกวาอะไรเขาว่ามากินข้าวกันดีกว่ามาลูกมามากินข้าวกัน
เรามาชุดนอนเลยนะเออเป็นไงอืมอร่อยปูเยอะถึงให้ปูเยอะนะ
อืมอืม อืม อืม
หมึกผัดน้ำดำครับเพื่อนๆคุณนายแม่อย่างเกลียด นี่เพื่อนก็ผัดปูครับจะมาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับพร้อมแพ็กเกจเลยครับ แม่
ปูผัดผงกะหรี่ปูเขาแกะแล้ว ถ้าผัดไอ้ปูที่ยังไม่แกะมันกินยาก มันกินยาก ซื้อที่เขาแปะแกะมาเรียบร้อยเสร็จกินง่ายหน่อย
ปูเขาเห็นเป็นปูจริงๆนะ เห็นเป็นชิ้นเป็นอันเลยโอเค
อืม ชาวประมงเขาต้มกินบนเรือประมงครับเนี่ยอันนี้เป็นเมนูโบราณนะครับหากินยาก
บอกว่าคนโบราณโบราณนะ
อืม
ไม่กล้ามันชอบกินอะไรแปลกๆ ขามเดินเป็นปานเป็นปาน
อันนี้ปูนิ่มพริกเกลือครับนี่ครับ ไซส์พอได้ครับผม
อืมอร่อย เออร้อนอร่อย
หรือว่าจะกินเลยอร่อยลูก
ปูกับผงกะหรี่ครับอันนี้ปูล้วนนะครับไม่มีก้าง
ไม่ต้องแกะ
ไม่ต้องแกะเลยครับผมนี่เนื้อปูครับแน่นๆเลยครับ
นี่ต้มยำปลาต้มยำรวมมิตร
ร้านนี้นะครับครับนะครับ
คนเยอะหน่อยแต่อร่อยจริง
อืมข้าวครับ อืมข้าวผัดปูต้องเป็นอย่างนี้
อืม เจ้าปูเขาให้เยอะอ่ะมันแบบ
อร่อยกินได้ทั้งกล้ามเลย
อร่อยแล้วปูนี่ก็อร่อย
ไม่ต้องแกะ นี่หากินไม่ได้เลยอันเนี้ย ทับสูตรของห่วงโซ่อะไรนะพริกเกลือ
อืมเค็ม
ทำไมอ่ะ
ต้มเกลือไง
ปูนิ่มผัดพริกเกลือเค็มเค็ม
ก็เขาผัดพริกเกลือ
เค็มเกิน ยายไม่ค่อยกินเค็มเลย
นี่อร่อยกลับไปกินไปกินบ้านได้ไหม